มา มาวินจะนำเสนออะไรคะวันนี้
จากที่ไลฟ์สดไปเมื่อกี้ใครได้ดู ก็จะรู้ว่า
หนูนั่งเล่นเกมอยู่
ก็จะ ก็จะเห็นว่าหนูทำอะไรอยู่ ตอนนี้หนูทำเสร็จแล้ว
อ่ะมาโชว์ มันคือ
ที่ใส่เบเบดเอ็กนี่
เออใส่ได้กี่ตัว
สามตัว
ใส่ได้สามตัว
อันนี้หนูเพิ่งทำครั้งแรกหนูก็เลยทำอาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่
แต่ที่ใส่เบเบดไอ้อย่างนี้หนูก็เพิ่งทำครั้งแรกนะ
ที่ใส่เบเบด DIY จากกล่อง
กระดาษ
พัสดุของแม่
อันนี้ไปเอา
แต่ก็คือเราก็มีกล่องใส่เบเบดอยู่แล้วแล้วทำไมต้องมาใส่อันนี้
น่าเป็นสำหรับให้พ่ออธิบายพ่อรู้
เอาไว้สำหรับลงแข่งเพราะว่าลงแข่งจริง ๆเขาเอาเขาให้เอาลงสนามได้แค่สามอัน
อ่า
แบบเราจะมีหกแปดอันแล้วก็เอาได้แค่สามอัน
เอออันนี้ป๊าป๊าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูให้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ DIY ไปก่อนใช่ไหม
แต่มันไม่มีขายนะ
จริงเหรออ้าวป๊าป๊ามันไม่มีขายนะ มี
มีเหรอ
อืม มี แต่ว่าตอนนี้ก็ DIY ไปก่อนแล้วกัน
หนูทำเก่งแล้ว
อืมอ่ะส่วนของพี่ลิสา เมื่อกี้เห็นมาวินทำแล้วก็เลยอยากจะช่วยน้อง DIY
อันนี้ของมาวิน เปิดงานอ๋อ
อืม อืม นี่นี่คือของมาวิน เอาไปพี่ลิสาเขาอยากช่วย DIY ให้น้อง เป็น
อันนี้เป็นแบบวิลกูด
อ่ะกู๊ดมากเลยอ่ะไหนลอง
สองชั้น เพราะว่าของมันมีชั้นเดียวไงมีสองชั้น
อ่ะมาโชว์
ตรงนี้เป็นที่เปิดก็เปิดออกมาก่อน
อ่ะ
ก็เก็บก่อนตรงนี้ เปิดออกมา เอาที่ชุดก่อน จะมีสาย มีเอ่อตัวจับแล้วก็อันนี้ที่ชุด เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมา เอาอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็มันมีขาตั้งตรงนี้ เอาขาตั้งใส่เข้าไปตรงรู ทีนี้ก็เปิดตรงนี้ เปิดยังไงอะเอ๊ะ นี่ไง
ดูยากนะ
ไม่ เอ้า ยากตรงไหน
ทำยากแต่เปิดง่าย
อะไรนะ
ปั๊บ
แป๊บนึงมัน มันเกินอ่ะหมา มันเกินไปอ่ะแป๊บนึงเบลกันไกลดีกว่า
โอ้ยากเห็นไหม
ไม่ยาก
ของหนูง่ายกว่าเยอะเนี่ยแค่เปิดมาแค่นี้นี่
มันเกิน คือตอนทำอ่ะมันไม่ได้ คือตอนทดลองมันไม่ได้เกินไปอย่างนี้นะ แต่ว่าพอเอามาเข้าจริงปุ๊บอ้าวทำไมมันเกินไปกับไอ้ตัวที่มัน
นี่ของหนูมีร่องมีร่องให้ด้วย จะได้เปิดง่ายๆ
อ่ะ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ <laughs> เบเบดเป็นแบบสองชั้น
หนูใส่ได้ตั้งหกชั้น
ได้ใส่ได้หก
หกตัว
หนูใส่ได้ตั้งหกตัว
อัน เอาหกตัวใส่ได้หกตัว
เนี่ยเอามาหน่อยขอหน่อย ขอยืมตัวแสดงก่อน เนี่ย น่าจะได้แค่สามตัวนั่นหรือเนี่ย
อ่ะลองใส่เดียว
ลองนะ
อ่ะ
จับขาตั้งก่อน
ไม่ใช่ก็ใส่ใส่ให้มัน
จับขาตั้งก่อนเฮ้ยหนูว่ามันหักแน่เลย
ได้หกหรือเปล่า
สามตัวแหละ
สามตัวน่าจะดีละ
อ่ะดู
อีกตัวหนึ่งอ่ะเอามานี่ เอ้ย ได้
เอาปิด เก็บสิ
ถูกแล้วนี่หว่าแล้วจะปิดยังไงอ่ะ นี่หนูตัดไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร
ความคิดเยี่ยม
แล้วก็
การประดิษฐ์ให้อันดับหนึ่ง
เก็บตัวนี้เข้าไปตรงนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นั่นไงหักแล้ว
การประดิษฐ์ให้อันดับหนึ่งของบ้าน
DIY อะไรเนี่ย
โอเค แล้วก็ล็อกตัวนี้ แล้วก็ปิดปุ๊บอย่าลืมตัวนี้เปิดลืมเลยเมื่อกี้
หนูว่าของหนูง่ายกว่าเยอะ ของสายซับซ้อนแต่เนี่ยของหนู
ป๊า ป๊าป๊าคิดว่าให้คะแนนใครเท่าไหร่ ค่ะแม่ให้คะแนนนะ การใช้งานได้จริงของมาวินได้ ส่วนของลิสาคือได้ create ได้ create คือได้ความคิดสร้างสรรค์ เออ โอเค รู้เรื่อง
ไม่หนูจะไป
ใช้ DIY ไปก่อนนะคะ
นี่แม่
ของหนู ของหนูดีกว่า
ของหนูดีกว่าของหนูมีรูให้เปิดง่ายด้วย
โอ้ไม่วิน
เออ
ลืมตัว
พังของมาของมาของลิสาพัง
ไม่พังใครบอกพัง
นี่ของหนูเท่กว่าเยอะของหนูดีกว่าเนอะใช่ไหม
เปิดจากข้างบนจะดีกว่า
อ่ะทุกคนว่าของใครดีกว่ากันเม้นต์มาหน่อยนะ
ของมาเป็น
นี่ไง
มาวินอะไรมาวิน
ของมาเป็น
ของหนูมันต้องเปิดจากด้านบนมันถึงจะเปิดได้
หนึ่ง มาวินเม้นหนึ่งลิสาเม้นสองคิดว่าของใคร ของใครดีกว่ากันของใครชนะเลิศ
เดี๋ยวเราจะ ดู มาไปแข่งกัน Let's go
ปรับแก้มาแล้วเมื่อกี้สำหรับเมื่อกี้นี้ อ่ะ จะนำเสนอใหม่ อ่ะ อ่ะ
ชะชะดาดังชะชะดาดัง
ภายนอกเหมือนเดิมเป๊ะคือหนูไม่ได้ปรับภายนอก เพราะว่านี่ตอนนี้ก็มีเหมือนเดิมที่ใส่เบเบเอ้ยไม่ใช่ ตัวชุบเหมือนเดิม
ที่ใส่
อ่ะแต่ตัวชูตรงนี้
ตรงนี้เหมือนเดิม
อ่ะยังไงต่อ
นี่ดึงมาตรงนี้มันจะเปิดมานี้แล้วก็นี่เห็นไหม
อืม โอเคขึ้น
นี่ครั้งนี้สามารถปิดตรงนี้ได้เลย แบบเอาที่ปิดตรงนี้มาปิดตรงนี้ต่อ นี่
อ่ะ
แข็งแรงกว่าเดิมด้วยนะเพราะมีตรงนี้เท้าแล้ว
โอเค อ่ะ DIY DIY ไปค่ะ
นี่สารทำใหม่ดิทำใหม่ดิ นานๆทำแบบหมุนใหม่ดิ U E R U E R E
อะไรอะอะไรเนี่ย
มันเป็นมีมแมวปะมามาแมวมันจะหมุนหมุน
U E R E U E R E
กินค่ะ กินผลไม้ไปแต่ว่า ว่าของหนูเป็นไง การใช้งาน ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรลิสา
ของหนูอ่ะ
จริงก็คือ นายเจ๋งมาก นายเจ๋งมาก โอเค รู้เรื่อง。